สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดนะคะ วันนี้ น้องๆช้างของเรานะคะก็ มา ร่วมงานวันเกิดของน้องตะวันนะคะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ทองแท่งน้องอรไทยแล้วก็ทองคำก็กำลังมาถึงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวาลินนะคะน้องวาลินแล้วก็ พังนิ่มนะคะ โอ้ยมาเบิดเลย ทางนู้นก็จะเป็นสาวๆเขากำลัง แต่งตัวอยู่นะคะกำลังแต่งตัวอยู่ ดูทองคำทองคำทองคำกับทองแท่งเนี่ยเห็นอรไทยทำไมขาที่ห้าออกเนี่ย <laughs> โอ้ย บอดี้การ์ดกับมาน้ำเขาโอ้ยมาเบิดเลย เดี๋ยวหลบ ตอนนี้เดี๋ยวก็รอให้น้องๆช้างมากันครบทุกๆเชือกก่อนนะคะ
เพิ่นมีงานหยังเนาะ
วันเกิดวันเกิดตะวันจ้า
โอ้ยพี่ ไปเห็นประกำครับสิไปเฮบาย เฮน้ำบ้านน่ะล่ะ
มาเล็ก
ครับได้ครับได้ครับ
แวะมาถามว่ามีงานอะไร
งานบุญงานบุญ ไปได้ทุกคนครับ รถเฮครับมีครับ
วันนี้
ไปได้อยู่แล้ว
ทองคำทองแท่งออกงานด้วยกันนะคะ
ตอนนั้นเลขไปโดนได้นั่นน่ะ
ดูทองคำเอาเอาเอาไม่ไม่เบิ่งหมาเอา คำหยันหมาสิ ทองคำ สร้างเผือกเนาะ เบิ่งสร้างคนอื่นเขามีแต่ตัวดำๆเนาะ ช้างลักษณะพิเศษนะคะ เป็น ช้างเผือกนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น โต๊ะอาหารนะคะโต๊ะจีนอาหารของเรานะคะก็ แม่ก็มาช่วยครอบครัวน้องตะวันนะคะ จัดตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็เพิ่ง ทำอาหารเสร็จนะคะ เพิ่งวางมือ จากมีดเมื่อกี้นะคะแล้วก็มาจับโทรศัพท์ต่อเลย โอ้ย อยาก น้องน้องกีวี่กับมูมูก็อยากมาด้วยนะคะ โอ้โหโอ้โหมาป่วนงานนะคะ เออนี่เป็นแม่บุญธรรมนะคะแม่บุญธรรมของน้องมูมูกับกีวี่นะคะ <laughs> แม่บุญธรรม ไปล่างวะเขาอันนี้อยู่ได้ล่ะข้างหลังผุน เขาจะไปอาบน้ำนะคะโอ้ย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  <laughs> กลับบ้านไปกลับบ้านไป เอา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  บอดี้การ์ดบอดี้การ์ดนะคะ ดูบอดี้การ์ดไม่ห่างเลยนะคะ ย่านทองคำสิเตะเอาหน้าต้นหน่อยๆสองตัวนั่น อันนี้ก็เป็น ตัวอาหารนะคะ ตัวอาหารของเรานะคะวันนี้มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะทั้งกล้วยอ้อยนะคะแตงโมนะคะแตงกวาแตงไทยนะคะสับปะรดนะคะ ก็มีแคนตาลูปด้วยนะคะ มาถึงก็มา เป็นนายแบบให้ให้กับ
หมาเนี่ยนะเอาหมาออกเนี่ยมันเตะหมา
เป็นนายแบบนะคะเป็นนายแบบ
โอเคสวย เอาหมาก็ลอดท้องสร้างได้คือกัน
<laughs> ขอโทษสั่ง เดี๋ยวเราไปดูตอน กินอาหารกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ก่อนจะถึง เวลาให้น้องช้าง กินโต๊ะจีนนะคะก็ มีคุณพี่ เอฟ ซี นะคะที่จะมอบค่าอาหารนะคะให้กับน้องๆของเรานะคะก็ คุณย่านีก็จะเป็นตัวแทนนะคะในการมอบให้กับน้องช้างของเรานะคะ เดี๋ยวเราถอยออกก่อนวันนี้ช้างเยอะมากเลยนะคะ ช้างเยอะมากเลย ก็สำหรับ แม่ เอฟ ซี ที่มอบค่าอาหารให้กับน้องช้างนะคะก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ทุกสิ่งนะคะ ก็ระหว่างที่ มอบ มอบค่าอาหารให้กับน้องๆของเรานะคะก็ ส่วนหนึ่งก็รับประทานอาหารรอนะคะ น้องแฝดของเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่กับทางสายฟ้านะคะ แล้วก็น้ำเพชรนะคะ โต๊ะอาหารของเราวันนี้สวยงามมากนะคะสวยงามมาก ช้างน้อยก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราเราแยกเอาไว้ให้ช้างน้อยฝั่งนู้นนะคะ โอ้โห ตอนนี้ อร่อยกันทั้งนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องตะวันนะคะ แม่ก็ขออวยพรให้น้องตะวันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูนะคะ เจ้างานของเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันก็เป็นบรรยากาศนะคะ การอ่า มาร่วมอวยพรงานวันเกิดของน้องตะวันนะคะ ก็ทางครอบครัวน้องตะวันวันนี้ก็มีก๋วยจั๊บนะคะ เลี้ยง พี่น้องควานช้างของเราด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณ ทางครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี่คือ พัง พังฟุกนะคะ แล้วก็ พังขนุนนะคะ พังขนุนนี่ก็รู้สึกว่าตั้งท้องนะคะ ตั้งท้องแล้วนะคะ โอ้โห ทองแท่ง ทองแท่ง อยากกินอ้อยหรือเปล่า ไม่ได้กินอ้อยนานแล้วนะคะ ทองแท่ง ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งช้างเล็กบ้างนะคะ ฝั่งช้างเล็กของเราก็จะมีน้องแก้วตานะคะ น้องปีใหม่ น้องอุ้มบุญนะคะ น้องเลิศลักษณ์นะคะ น้องน้ำค้าง น้องตะวันนะคะ น้องพลอยทองด้วยนะคะ วันนี้ ยูทูบเบอร์ของเราก็จะเยอะหน่อยนะคะ <laughs> หลายช่องเลยนะคะ วันนี้ดูนะคะ <laughs> หลายช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้างานของเรานะคะ วันนี้
เดินรักมากพอเด้อ
เจ้างานของเราก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ อยู่กับพ่อนงนะคะ ตอนนี้น้องทองแท่งก็กินไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ น้องวารินนะคะ วันนี้น้องวารินก็มาด้วยนะคะ วันนี้อาหารของเราเยอะแยะมากเลยนะคะ ไปดูนะคะ อาหาร อิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกนะคะ วันนี้ ต้องขอบคุณครอบครัวน้องตะวันอีกรอบนะคะ ที่ ให้น้องช้างของเรานะคะ ได้มาร่วม กินโต๊ะจีนวันนี้นะคะ เนื่องในงานวันเกิดของน้องตะวันนะคะ นี่นะคะ มี มีเขียนตัวด้วยนะคะ เขียนหน้าทาปากด้วยนะคะ วันนี้น้องช้างของเราสวยงามมากนะคะ ขอบคุณพี่อ้อยที่รัก น้องอะไรน้องช้างใช่ไหม
กล้วยเลิศรักสิตกข้อแล้วเด้อค่ะนั่น
นะคะ เป็นบรรยากาศ
ทางเลิศรักพ่อเดินทาง
วันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ วันเกิดน้องตะวันนะคะ กี่ขวบพี่แอน
ตะวันสองขวบค่ะ
ครบสองขวบนะคะ ครบสองขวบแล้วน้องตะวันนะคะ โตเร็วมากเลยวันนี้ดูงาออกละงาออกแล้ว
ไปถุงว่างดีได้ยังไง
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ พี่อ้อยนะคะ อีกรอบนะคะ ที่ได้มา เลี้ยงอาหารน้องช้างวันนี้นะคะ
กันลูกได้ญาติกันจะเดินกันมาทางนี้
ทางเราก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศ งานวันเกิดของน้องตะวันวันนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝด พลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ